สวัสดีครับผมขอต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการสวัสดีกรุงเทพครับพบกันประจำนะครับพรีเมียร์ทุกวันศุกร์4ทุ่มทาง TN2 TrueVision ช่อง 8 แห่งนี้นั่นเองนะครับเราก็จะมี 3 ช่วงเป็นประจำครับช่วงแรกกับ Social and Event ช่วงที่ 2 เป็น Anywhere Travel นะครับพาทริปไปบรรยากาศสบายๆดีๆนะครับและปิดท้ายด้วยพันประภาทอล์กเนื้อหาสาระที่คุณพันประภานะครับจะมาพูดคุยกันนะครับแน่นอนสัปดาห์นี้มีเนื้อหาน่าสนใจแต่ว่าช่วงแรกเราไปติดตามอัปเดตข่าวสารกันก่อนดีกว่าใน Social and Event นะครับต้องบอกเลยว่างานแรกครับเป็นงานเนื่องในโอกาสวันแม่นะครับช่วงที่ผ่านมาสัปดาห์ที่ผ่านมาเชื่อว่า มีหลายครอบครัวด้วยกันก็คุณลูกพาคุณแม่ออกไปเที่ยวพักผ่อนกันนะครับหรือว่าทำกิจกรรมภายในครอบครัวแน่นอนครับเรามีอีเวนต์น่ารักน่ารักนะครับเกิดขึ้นแถวในส่วนของย่านราชดำรินั่นเองนะครับเป็นงานวันแม่ที่มีการเดินแบบระหว่างคุณแม่กับลูกๆนะครับเรียกว่ามาเป็นบรรยากาศครอบครัวน่ารักไม่ใช่นายแบบนางแบบมืออาชีพนะครับก็เรียกว่าเดินกันสนุกสนานน่ารักดูเป็นกันเอง แล้วก็เรียกว่าสนุกสนานเพราะว่าบางทีในครอบครัวบางครอบครัวลูกยังเล็กๆอยู่เลยนะครับงานนี้จัดขึ้นที่ Four Seasons Krungthep ครับไปต่ออีกงานหนึ่งนะครับเป็นงานของในส่วนของพารากอนก็จัดการกล้วยไม้ครับเป็นงานประจำปีเลย ปีนี้ครับเนรมิตพื้นที่นะครับเรียกว่ากว้างใหญ่มากๆเลย แล้วก็มีกล้วยไม้ที่มาจัดเนี่ยสายพันธุ์พิเศษพิเศษมากมาย จะเป็นยังไงติดตามได้ แล้วก็ไปท้ายด้วยงานในส่วนของ Estée Lauder เปิดตัวเป็นเมคอัพตัวใหม่นะครับบอกว่าได้อิทธิพลมาจากบรรยากาศของพระอาทิตย์ในช่วงโพล้เพล้ยามเย็นแบบนี้นะครับเรียกว่ากำลังจะตกดินนี่คือที่มาของ กลิ่นอายเมคอัพตัวใหม่จะเป็นยังไงติดตามทั้งหมดได้กับ Social and Event ช่วงแรกของสวัสดีKrungthep ครับ สนับสนุนโดย
เดินทางสู่ความรู้สึกพิเศษ บางกอกแอร์เวย์ส เอเชียบูติคแอร์ไลน์
สมัครเลยจากไทยพาณิชย์
โรงแรมโฟร์ซีซั่น Krungthep จัดแฟชั่นโชว์และจิบน้ำชายามบ่ายเพื่อการกุศล เมื่อวันก่อนนะครับที่ล็อบบี้ของโรงแรมเนื่องในโอกาสที่เดือนสิงหาคมนี้เป็นเดือนของคุณแม่ครับ บรรยากาศภายในงานนะครับจึงได้รับเกียรติจากเซเลบริตี้คู่แม่ลูกหลายครอบครัวเข้าร่วมงาน อย่างเช่น ครอบครัวของคุณเมกาศรีอรไทยกุล ครอบครัวคุณจุฑามาศเบญจรงคกุล ครอบครัวคุณสุภาวนิชเอี่ยมสกุลรัตน์ครอบครัวคุณขวัญใจเจียรวนนท์ครอบครัวคุณกัญญารัตน์พลาดิสัย และครอบครัวคุณสิริการศักดิเดชพานุพันธ์พร้อมด้วยเหล่านายแบบนางแบบตัวน้อยอีกครับข้างครับ
And I'm not cake.
No dogs, buddy. Anarchy for the UK. It's coming sometime and maybe.
พี่แอนนี่ครับผมวันนี้ Four Seasons ก็จัดงานนะครับเดือนสิงหาคมแบบนี้ให้พูดถึงรายละเอียดของงานนิดนึงครับผม
อีเวนต์นี้นะคะเราจัดเพื่อแม่ใช่ไหมคะเพื่อแม่เขาก็ให้มีความสุขด้วยแล้วก็คนเด็กๆก็เขาอยากจะมีให้ความสุขให้คุณพ่อแม่ด้วยใช่ไหมคะทีนี้นอกจากนั้นเขาก็พี่นะเขาก็ invite ไอ้พวกเด็กทั้งหลายจาก Chameleon Home ที่ตอนนี้กำลังสัมภาษณ์อยู่ เพราะว่าน้องๆของ Chameleon Homes นี้ก็เรารู้อยู่แล้วว่าไม่มีพ่อไม่มีแม่ เลยก็เราคิดว่าเราอยากจะให้ความสุขให้เด็กๆนี้ด้วย ไม่ใช่โดยเฉพาะสำหรับแม่ในวันแม่นี้
How many ways to get what you want? I use the best, I use the rest.
อยากให้พูดถึงวันนี้นะครับว่าทำไม Burberry ถึงสนใจจะมาร่วมจัดงานเดินแบบครั้งนี้ครับ
คือมูลนิธิ Make a Wish เนี่ยนะคะเป็นมูลนิธิที่ สร้างกำลังใจเอาเงินที่บริจาคทั้งหมดเนี่ยช่วยเด็กที่ ป่วยมากๆ ซึ่งจริงๆมีมูลนิธินี้อยู่ทั่ว 35 ประเทศทั่วโลกค่ะ ซึ่งเราก็อยากให้น้องๆมีความสุขที่สุดที่จะมีได้ โดยที่เบอร์เบอรี่นี่ก็รู้สึกดีใจมากๆ เป็นเกียรติมากที่ได้มีส่วนในการมาช่วยจัดงานครั้งนี้ ก็หวังว่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้น้องๆทุกคนมีความสุข
The UK or just
วันนี้รู้สึกยังไงบ้างที่ได้รับเกียรติมาเดินแบบเป็นเซเลบในวันนี้ครับ
unknown.
ก็วันนี้รู้สึกเป็นเกียรติมากเลยนะคะ เพราะว่างานเนี่ยก็จัดอย่างดีมากเลย คือทางผู้จัดงานเนี่ยได้คิดล่วงหน้าว่ามี เด็กๆมาก็จะมีการจัดกิจกรรมอะไรต่างๆ ให้กับเด็กๆนะคะ
ครับ
และทำให้เด็กๆได้เล่นด้วยกันเขาก็มีความสุขมากเลยอะค่ะ
Know your eyes in the morning sun. I feel you touch me in the pouring rain.
วันนี้รู้สึกยังไงบ้างครับที่ได้มาเดินแบบกับลูกๆนะครับวันนี้รู้สึกยังไงบ้างฮะ
ก็ที่แรกนี่เมก้ารู้สึกว่าโอ้ยน่าจะไม่กล้านะอะไรอย่างงี้แบบว่าเป็นเมก้าแบบไม่ค่อยแบบเวลาใครชวนเดินนี่พระพิเศษตลอดเลยค่ะบัดอันนี้ก็เพื่อนๆชวนบอกว่าเป็นงานกุศลแล้วก็หนึ่งก็บอกว่าช่วยกันเถอะอะไรอย่างงี้เป็นงานกุศลก็
ครับ ครับผม
แบบดีใจมากๆภูมิใจค่ะที่มีโอกาสนะคะ
ครับผมครับ
To show how deep is your love, is your love, how
คุณขวัญใจครับผมวันนี้มาเดินแบบกับลูกๆนะครับรู้สึกยังไงบ้างครับที่ได้รับเชิญมาวันนี้ครับผม
ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากเลยนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่เคยอันนี้เป็นครั้งแรกแล้วก็ ถ้าเกิดมีส่วนร่วมในการทำการกุศลนะคะ เพราะอันนี้เป็นสำหรับร่วมกับ Make a Wish Foundation ซึ่ง อยากจะฝึกให้ลูกๆค่ะรู้ว่าเรามีส่วนช่วยเหลืออะไรสังคมได้บ้างเราก็ควรทำก็รู้สึกเป็นเกียรติค่ะ
ครับ วันนี้ลูกๆมากันกี่คนด้วยกันครับที่มาเดินแบบ
มีสองคนนะคะ มีลูกสาวนีน่าแล้วก็น้องริชชี่
You're the savior when I fall, and you may not Think, hey.
คุณจุฑามาศครับผมวันนี้นะครับมาเดินแบบกับ Four Seasons รู้สึกยังไงบ้างครับผม
ก็รู้สึกดีใจค่ะที่ได้มีส่วนร่วมของการทำบุญในครั้งนี้อะค่ะ
ครับผมครับผมลูกมาเดินกันกี่คนครับวันนี้
ก็สองคนนะคะ
มาสองคนนะฮะ
ค่ะ
Love, I really need to learn, 'cause we're living in a world of fools.
คุณสุภานวิทย์ครับวันนี้นะครับมาเดินแบบกับลูกรู้สึกยังไงบ้างครับผม
ก็รู้สึกดีนะคะ ได้มีโอกาสมาร่วมทำบุญทำกุศลด้วยกันค่ะ
ครับผม ลูกชายนี่ชื่ออะไรแล้วก็ตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับผม
น้องวินตอบ
ชื่อกวินนะครับวินตอนนี้อายุอยู่16ครับเรียนอยู่ที่อเมริกาครับ High School
คิดว่าวันแม่เดือนสิงหาคมนี้อยากจะทำอะไรคุณแม่ดีครับ
รักคุณแม่ครับ
'Cause we're living in a world of fools, breaking us down when they all should let us be. We belong to you and me. I believe in you. How deep is your love?
สยามพารากอนจัดงาน Float สยามพารากอน Bangkok Royal Orchid Paradise 2010 มหัศจรรย์กล้วยไม้แห่งรักนิรันดร์เฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสวันราชาภิเษกสมรสครบ 60 ปี และเนื่องในวโรกาสเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเพื่อสื่อถึงความรักที่ทั้งสองพระองค์ทรงมีต่อกัน แต่ยังคงเป็นความรักความห่วงใยที่ท่านทรงมีต่อพระสงฆ์นิกรชาวไทย ผ่านพระราชกรณียกิจต่างๆ มาตลอดระยะเวลากว่า 60 ปี นับเป็นความภาคภูมิใจในฐานะประชาชนชาวไทย ที่ได้มีส่วนร่วมในการเฉลิมพระเกียรติ ตลอดจนเป็นการสานต่อพระราชดำริในการอนุรักษ์กล้วยไม้ไทย ต่อเนื่องเป็นปีที่ 4 ครับ พี่แดงครับผมทำไมวันนี้นะครับ งานกล้วยไม้ปีนี้เลือกที่วังบางขุนพรหมมาจัดแถลงข่าวครับผม
คือมีที่มาที่ไปนะคะสำหรับวังบางพรมก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณ ทางธนาคารแห่งประเทศไทยที่ให้เกียรติในการจัดการแถลงข่าวในครั้งนี้ ซึ่งถือว่าเป็นมหามงคลของพวกเราชาวไทยนะคะ
ครับ
ในวโรกาส ราชาภิเษกสมรสครบ 60 ปี
อืม
พร้อมทั้งจะเป็นวัน ในส่วนของที่ทำให้เราเกิดธีมคือมหัศจรรย์กล้วยไม้แห่งรักนิรันดร์
อืม
ทำถวายสองพระองค์ท่าน ซึ่งที่นี่วังบางขุนพรหมต้องบอกว่าเป็นจุดกำเนิดที่สองพระองค์ท่านได้ต้องบอกว่าได้มีโอกาสได้พบกันที่นี่นะคะ เราก็คิดว่าถ้าเราได้มีโอกาสย้อนอดีตไปเนี่ยแล้วรำลึกถึงก็ต้องถือว่าที่นี่เป็นสถานที่ที่อยู่ในประวัติศาสตร์
อืม ต่อเนื่อง ครับ
น้อยคนในเมืองไทยที่จะได้มีโอกาสรับทราบ ต้องขอขอบคุณทางธนาคารแห่งประเทศไทยที่ให้เกียรติ งานของเราที่ทำ